เอาละเรื่องใหญ่แล้วฮะตอนนี้เพราะว่า
ครับ
ใหญ่ผมว่าใหญ่เพราะว่าขา <laughs> ตอนนี้ขาพับเพียบผิดด้านตอนนี้พับเพียบไปถีบหน้าเจ้าสาวอยู่ต้องบิดขากลับมาโอ้โหนี่มันซอมบี้ป่ะผู้ใหญ่ แล้วเมื่อก่อนเขาทำอย่างนี้ไหมครับมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีขบวนหรือว่ามันต่างกันยังไง
คือเดิมๆชาวนาเวลาเขาจะ เสร็จทุ่งเสร็จนาเสร็จนะชาวบ้านก็จะร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระ แล้วก็จัดกิจกรรมเนี้ย
แห่หุ่นฟางเนี่ยนะ
แห่หุ่นฟางเนี่ย
ครับ
ก็คือลาซังลาซังก็คือคล้ายๆว่าขอบคุณข้าวในทุ่งนาว่าเสร็จ เสร็จจากนาแล้วก็เอาซังข้าวมาผูกมาทำเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง
ลาสั่งข้าวในช่วงหน้าแล้ง
ลาซังข้าว หน้าแล้ง
เพื่อที่จะแบบเหมือนกำลังใจให้เกษตรกรเนี่ยเหรอพ่อ
อ่ามาเออ มาพบปะมาประชุมกันใช่
ก็เป็นประเพณีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเกษตรกรช่วงแล้งๆ
อ่าใช่ อ่าครับครับผม
นี่ คุณเจ้าบ่าวแล้วแต่งตัวนะครับเรียบร้อย ใส่สูทใส่รองเท้าหนังอย่างดีตอนนี้ยึดเหมือนเป็น ยังไงนะแม่ขาผิดเหรอครับ
นี่เรามันถึงจะนี่อยู่บนแต่ถ้าพับเพียบแบบนี้
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ลองนั่งพับเพียบท่าเจ้าบ่าวให้ผมดูแม่แม่เก่ง
ต้องอยู่ล่างไม่ใช่คัตมาที่น้องทำแบบคัตมานี่แบบนี้นี่ ไม่เวลาเรานั่งพับเพียบเรานั่ง
นี่นี่เออแม่ไหนแม่
นี่
ไม่นั่งไม่ได้
มันต้องหันมาทางนี้ไม่ใช่หันทาง
ใช่ไหม
มันต้องปั๊มมาทางนี้มาทางนี้
นี่นี่เนี่ย
อย่างนี้ไหมพ่อ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวปีวาเนี่ยแบบนี้เลย
ใช่ไหมผู้ใหญ่ แม่
จ้ะ
แม่เตรียมอะไรมาครับ
จะทำดอกไม้ประดับนะคะ
ดอกไม้ประดับประดับประดับแพร่เหรอ
จ้ะ
อันนี้แม่ถ้าเทียบกับเจ้าบ่าวแล้วมีความสัมพันธ์ยังไงกับเจ้าบ่าวครับ
แม่เจ้าบ่าว
เป็นแม่เจ้าบ่าว
จ้า
เดี๋ยวจะมีเครื่องประดับจะได้ไม่อายเจ้าสาวเขา
จะต้องใส่แหวนใส่นาฬิกาใส่สร้อยเพื่อจะบ่งบอกว่าเจ้าบ่าวรวย
ฮะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว
ที่เลย
ระหว่างคุยหัวมาแล้วโอ้โหหน้าตาหล่อมาก
แต่หน้าไม่เหมือนแม่เนาะ
เออคล้ายๆอยู่ครับแม่
ไม่เหมือน
คล้ายๆอยู่ เจ้าบ่าวอายุเท่าไหร่แล้วแม่
เพิ่งเพิ่งสามสิบ
สามสิบกว่าๆสามสิบเนาะ เฮ้ย คอจะร่วงแล้วแม่ หัวเจ้าบ่าวเนี่ยเหมือนเป็นไม้แกะสลักทำไว้อยู่แล้วทาสีสวยงามหน้าตาผ่องใสนะครับปากสีชมพูดูมีสุขภาพดี อ่าคิ้วกันมาอย่างดีแล้ว แม่
ตัวหัวเจ้าบ่าวนอน
ไหนเครื่องประดับอะเครื่องประดับที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีวันนี้มีแหวนมีนาฬิกาสร้อยตรงไปบิ๊กซีก่อน
นี่ไงสร้อย ยังจัดท่ากันอยู่อ๋อขาผิดอีกแล้วใครไปพับเพียบผิดท่าอีกแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยผู้ใหญ่
ไอ้นุ่มมันนี่มันเยอะกว่า
คือคนแต่ถนัด เขาถนัดทางโน้น
คนปกติทางซ้ายแต่คนไม่เหมือนคนนะเขาจะไปทางขวา
เพราะว่าเจ้าสาวมันนั่งทางนี้นี่ตีนนี่ไปชนเจ้าสาวเลย
แม่ อ๋อ
แกเลยรูปปีที่แล้วแต่นี่
ไม่ใช่ไอ้โรคเจ้าสาวก็พับทางไหนเราล่ะ
ใช่แล้วนี่ปีที่แล้วแต่ ตีนนั้นมันจะพับ
อ๋อ
ไม่ใช่
โอ้
ต้องถามเจ้าสาวพับขา
โหคือตอนนี้กำลังเถียงกันว่าเท้าเนี่ยจะนั่งพับเพียบไปทางไหน
นั่งไว้แบบนี้ถ้าเจ้าสาวอยากจะไปนั่งทางโน้นก็เรื่องของเจ้าสาว
แม่แต่ว่าเวลานั่งเขาต้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขามีกำหนดฝั่งไม่ใช่เหรอเวลาผมแต่งงานอ่ะ
ขวา
เขาต้องมีกำหนดนะ
เจ้าบ่าวอยู่ทางไหนวะ
ไม่เจ้าบ่าวขวา
เจ้าบ่าวจะอยู่ทางขวาเจ้าสาวอยู่ทางซ้าย
ทางขวาแต่เท้าเท้าเท้าไปทางนั้นไม่ถูกต้องหันกลับมาทางนี้
ใช่ เอาละเรื่องใหญ่แล้วฮะตอนนี้เพราะว่า
ไม่ใจที่ พับไม่
ใหญ่ผมว่าใหญ่เพราะว่าขา <laughs> ตอนนี้ขาพับเพียบผิดด้านตอนนี้พับเพียบไปถีบหน้าเจ้าสาวอยู่ต้องบิดขากลับมาโอ้โหนี่มันซอมบี้ป่ะผู้ใหญ่ <laughs> ซอมบี้แล้วตอนนี้ <laughs> มือยังไงแม่มือ ตอนนี้แม่เจ้าบ่าวนะครับก็จะทำการใส่เครื่องประดับให้กับเจ้าบ่าวของเรานะแม่นะ
จ้ะ
อ่าก็จะมีแหวนประมาณห้าวงนาฬิกาแว่นตานี่ใส่ไปแล้วเบี้ยวนิดนึงแม่แว่น้ตาเบี้ยว
โอ
<laughs> อ่าหล่อแล้วอันนี้
โอ้
ทำยังไงถึงได้มาเป็นแม่เจ้าบ่าว
แต่งตั้งแต่งตั้ง
มีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เออแต่งตัวหาเสื้อผ้าหาสินสอดเพราะว่าพอพอพอวันทำพิธีจริงๆ เราไปเครื่องกายเพียบอย่างเงี้ยนะคะไปถึงพิธีกรพอเห็นเจ้าบ่าวมา
ครับ
พิธีกรก็จะเรียก
อ๋อ
แม่เจ้าบ่าว
ครับ
ระวังนะทางเจ้าสาวจะเรียกแพงนะเพราะรวย
อ๋อ อ
ไม่เป็นืไร
มแต่เราไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าเรารวยจริง
ไม่เป็นไรเรารวยจริงรวยจริง เรารวยจริง
<laughs>